ย้อนเวลากลับไปยังดินแดน Manchuria กลับไปยังห้องทดลองแห่งหนึ่งที่ไม่ปรากฏในแผนที่โลก สถานที่ที่มองคนด้วยกันเป็นเพียงแค่สิ่งทดลอง นี่คือ Unit 731 ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ขณะที่โลกยังไม่รู้จักคำว่าฮิโรชิมาหรือนางาซากิ ญี่ปุ่นได้ขยายอาณานิคมเข้าสู่จีนตอนเหนือ และที่เมือง Harbin ได้ก่อตั้งหน่วยลับหนึ่งขึ้นมา นามว่าหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง หรือที่ชื่อเต็ม
Unit seven hundred thirty-one of the Imperial Japanese Army.
หัวหน้าหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง คือพลตรีชิโร อิชิอิ แพทย์ผู้มีมันสมองระดับอัจฉริยะและความทะเยอทะยานที่อันตรายยิ่งกว่าเชื้อโรคใดๆ เขาเชื่อว่าสงครามยุคใหม่จะไม่ได้ชนะกันด้วยดาบหรือกระสุน แต่จะชนะกันด้วยอาวุธชีวภาพ ภารกิจของเขาคือการสร้างอาวุธชีวภาพที่สามารถทำลายศัตรูโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว แต่ปัญหาก็คือเขาต้องทดลองกับสิ่งมีชีวิตจริงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัวที่มนุษย์ไม่ควรทำกับมนุษย์ด้วยกัน ภายในฐานลับขนาดมหึมาในเมืองปิงฟาง มีห้องทดลองกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้อง อาคารกักกัน ห้องผ่าตัด ห้องเผาศพ และสนามทดลองอาวุธ ถูกสร้างขึ้นภายใต้ชื่อว่าสถาบันสุขภาพและระบาดวิทยา แต่ไม่มีใครในเมืองนั้นรู้ว่าที่นี่คือค่ายมรณะ เหยื่อที่ถูกจับมามีทั้งชาวจีน ชาวรัสเซีย ชาวเกาหลี เด็ก ผู้หญิง คนชรา ไม่มีข้อยกเว้น เจ้าหน้าที่เรียกพวกเขาว่ามารุตะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าท่อนไม้ เพราะในสายตาของนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ พวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป บางคนถูกฉีดเชื้ออหิวาหรือกาฬโรคเข้าสู่ร่างกาย เพื่อดูการแพร่กระจายของเชื้อโรค บางคนถูกผ่าตัดทั้งที่ยังมีสติ เพื่อที่จะดูว่าอวัยวะภายในกำลังตายเป็นเช่นไร บางคนถูกจุ่มแขนลงในน้ำแข็ง จนเนื้อแข็งเป็นน้ำแข็ง แล้วถูกตีกระแทก บางรายถูกผ่าตัดสลับอวัยวะ เช่นตัดแขนซ้ายมาต่อกับแขนขวา หรือการเย็บศีรษะของสัตว์เข้ากับร่างกายคน ทุกอย่างถูกบันทึกด้วยกล้องและจดลงแฟ้มอย่างละเอียด เพราะสำหรับพวกเขา นี่คือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความผิด Unit 731 ไม่ได้หยุดการทดลองของพวกเขาไว้แค่ในห้องแลบ แต่พวกเขายังออกมาทดลองในสนามจริง เช่นการปล่อยหมัดที่มีกาฬโรคลงในหมู่บ้านจีน ฉีดเชื้อโรคลงไปในน้ำดื่มและอาหาร หรือแม้แต่การระเบิดทางอากาศที่บรรจุเชื้อโรคไว้ภายใน มีการประเมินว่าผลจากการทดลองเหล่านี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งถึงสอง แสนคน
The Japanese Army confirmed no survivors.
และเมื่อสงครามเริ่มพ่ายแพ้ Unit 731 ก็เริ่มทำลายหลักฐาน พวกเขาฆ่าผู้ทดลองทั้งหมด เผาเอกสาร ทิ้งศพลงหลุม ก่อนหนีออกจากพื้นที่ไปในปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ได้มีการเปิดเผยถึงโครงการนี้ผ่านเอกสารของโซเวียตและจีน หลักฐานมากมายสะท้อนถึงความโหดร้ายที่ไม่ต่างจากการกระทำของนาซีเยอรมัน แต่สิ่งที่เจ็บปวดในเหตุการณ์นี้ก็คือ ผู้นำของ Unit 731 หลายคนไม่ได้ถูกลงโทษ เพราะในปี พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาได้ทำข้อตกลง ยกเว้นโทษให้กับเครือข่าย เจ็ดสามหนึ่ง เกือบทั้งหมด เพื่อแลกกับข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทดลองมนุษย์ ผลลัพธ์ทางชีวภาพ และข้อมูลการพัฒนาอาวุธชีวภาพ ผลลัพธ์ก็คือ ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งเข้าโครงการอาวุธชีวภาพของอเมริกาในสงครามเย็น และคนอย่างชิโร อิชิอิ ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบในโตเกียว และเสียชีวิตลงในปี พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยที่เขาไม่เคยได้รับโทษทัณฑ์ใดเลย แม้แต่นาทีเดียว แม้เวลาจะผ่านไปกว่า แปดสิบ ปี ในบางหมู่บ้านของจีนยังมีหลุมฝังศพนิรนามที่เชื่อว่าเคยเป็นสนามทดลองของ Unit 731 ภายหลังได้มีการเปิดพิพิธภัณฑ์ Unit 731 Museum ที่เมือง Harbin เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่ให้คนรุ่นหลังรู้ว่า วิทยาศาสตร์ที่ไร้มนุษยธรรม มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์อีกต่อไป มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้ง แต่บางครั้งสิ่งที่เราควรพัฒนาก็คือหัวใจของตนเองมากกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสนุกเล่นสตูดิโอ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่ Fiction Factory